ฮัลโหลสบายดีเนาะมือนี้เอาสิมาเฮ็ดจังซี่เนาะมื้อนี้เอาสิมาอะนสาธิตการกดเอาแต้มคลาวันรีวอร์ดเนาะกดเอาแต้มคลาวันรีวอร์ดว่าเขาสิมีวิธีการเฮ็ดคือแนวะดรเนาะคนอนะือ่นเขาจะมาเข้าคลาวันเนาะครับเข้าคลาวันแล้วก็เข้าที่ ID เฮาเนานะ ล็อกอินเข้าไปเข้าที่ back office เนาะตัวสามสาขีดทางนี้หลังจากนั้นเฮจิงนนเนี่ยวานนี้กระทาถ่านน้อยหนึ่งมันก็จะโหลดตุ๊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 ดมาเป็น่างนี้เนี่เ่ย,เ,ยเห็นปะเห็นปะพวกเจ้าเห็นปะเห็นคำว่า,าอ้างอิงปะ คราวันรางวันคุณจะได้รับคลาววันที่ไม่มีการอ้างอีกนะกดปรับไปเลยอ้างอิงนี่มาแล้ว5คราวันรีวอร์ดไม่มีการอ้างอิงอย่าลืมรับรางวัลสตรีมไลน์ที่ได้รับในแต่ละสัปด,ดาห์เน่เพราะสมาชิกมุ่งมั่นที่จะรับรางวัลของพวกเขาเท่านั้น ที่จะมีสิทธิ์นะเป็นไผ่โบมากดลรวบุได้เขาว่าเราต้องกดเรียกตอนนี้ปับ๊บเรียบร้อยด้ครับนะหาแรงวัลเส็งเลืกอขึ้นมาตึด้ดยินดีต้อนรับนิกเลเวล เดี๋ยวืันนี้ค่อยซิขึ้นตำแหน่งที่สองดาวแล้วเด้อชมพพี่น้องเห็นบอเห็นบอเห็นบอนี่นะแบ็กนะขึ้นตัวที่แล้วนี่นะเห็นบออา้าค่อยสามารถซื้อกิฟต์ได้แล้ว,วนี่คูณ10% 1,000ร

来来来。Yeah, yeah, yeah.